รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เปิดมหกรรมงานวิจัยส่วนภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ย้ำเดินหน้ายกระดับงานวิจัยและนวัตกรรม สู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ทีมผู้บริหารจากองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่งมอบหนังสือเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ให้กับศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษม กระทรวงศึกษาธิการ หวังส่งต่อความรู้ ความสนุกด้านวิทยาศาสตร์สู่ชุมชน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รวิน รวิวงศ์ ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ลงนามความร่วมมือ ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี และเทศบาลตำบลวังกะ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ส่งเสริมและพัฒนาความรู้ความเข้าใจด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรม และสิ่งแวดล้อม ดอกเตอร์ชนินทร์ วรรณวิจิตร รองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติพร้อมคณะ ต้อนรับและแสดงความยินดีกับสองทีมเยาวชนไทย หลังคว้ารางวัลระดับโลก ในการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ และวิศวกรรมศาสตร์ระดับโลก ไอเซฟ สองพันยี่สิบสอง ประเทศสหรัฐอเมริกา ดอกเตอร์กันนิกาเฉิน รองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ รวมสรุปผล ปฏิบัติการสำรวจธรรมชาติในเมือง ทำการสำรวจ เก็บตัวอย่าง แล้วบันทึกผ่านแอปพลิเคชัน iNaturalist พบสิ่งมีชีวิตกว่า ห้าหมื่น ชนิด และรวมมากกว่า สองพัน ชนิด เป็นชนิดหายากใกล้สูญพันธุ์